สบายดีทุกท่านยินดีตอนหับเข้าสูซางต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคาดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำเสนออาณาจักรลานสตางใเนสตวรรษที่14สู่ทานฝั่งรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสิญทานับฟังพร้อมกันเลย การทอนโฮมแ่นดินลาวภายเตอร์การนำพาของพระเจ้าฟางุม่มเริ่มตนแต่ปีคอโซ 1, 3, 4 9่เกจนฮอตปีคอโซหนึ่งส้าเจ็จึงได้ซำฤทธหลงอาณาจักรลานสร้างในเวลานั้นได้มีอาณาเขตกว้างเญ่ไพซาลขวมเอาซ่องฟังเมน้ำคลองตอนลุม ตั้งแต่ยอดอูเขตสิบซ่องปันนาลือ้อเป็นเขตแดนเขตแดนด้านตาเวนออกเสียงเนื้อเมนกว่วมฮอดลองแมน้ำดำเขตตาเวนออกเมนสั้นผูปันน้ำโคองไส้ผูล่วงเป็นเขตแดนเขตตาเวนออกเสียงเติติดกับอาณาจักรจามปาภาคตะเวียดนามในปัจจุบัน ภาคตะติดกับอาณาจักรอังโกอ,อยู่เขตลุมรีพีควนพระเพงและไส้ภูดังเล็กส่วนภาคตาเวนตกแมนกวมเอาทางมดภาคอีสานขอองไทยในปัจจุบันจนโฮตโคราชและติดกับอาณาจากักรอยุธยาโดยมีไส้ภูดงพญาไฟและไสผ้ผูเพชรสบูรณ เป็นเขตแดนซูนกลางคองอาณาจักรลานสร้างแมนยูนครเสียงถงร่วงะบางในงปัจจุบันภายหลังสำเร็จการทนอนโฮเมืองลาวพระเจ้าฟ้างุมได้ทำการสล่งใส่ครั้งเยอยู่เมืองเวียงจัน ในโอกาสแห่งการสะเลิ่มสะล่องใส่นี้เจ้าฟางุมได้กาวคํำโอวาทที่เป็นแนวทางแห่งการปกครองและการดํารงศีวิตในสร้างคมทั่วไปข้องปราะศส,ะสนลาวล้านสร้างซึ่งบางตนมีเนื้อนอดังนี้ห้าปวงสุนหลาวช่วยกันฮักซราความสงบย่าให้มีขี้หลักหมักจกเนสรงขมบอห้ฆ่าคน โทษผู้ได้ผู้หนึ่งตามลำพังเจอ้้มีการซืบส่วนพิจารณาโทษถฮอสมเหตุสมพ้นถ้าโทษบนักเกินขวนแมนเฮารซคอข้างไว้เพื่อส้มโทษแล้วใ้้ปล่อยไปห้าเวียกงานถ้าบบมีขนก็จะบบมีสับสมบัติเกิดขึ้นได การดูแลคอบบ้านครอบเมืองแมนหน้าทีข้องหมดทุกคนให้ทุกคนดูแลคอบบ้านครอบเมืองอยา่าให้คนภายนอกเข้ามาแทรกแซงหุกหานให้แต่ละเมืองแต่ละแคว้นรายงานสภาพการเคลื่อนไหวอย่างเป็นปกติให้เก่เจ้าฟ้างงุ่มที่นครเสียงทอง ถ้าเพ่อห้าบรายงานจะถือว่าเมืองน,นั้นแควนนั้นบ่มีความซื่อสัตย์ตตอำนาจศักดินาห่วมซูลห้ามบบเฮิเอาไผไปเป็นค้อยไปซึกอย่าเอาคาหัวไผภายร่ังสำเร็จกันสลองใส่สนาทีเวียงจันแล้วเจ้าฟ้างุมก็ได้นำผ่ากองทห้านและ ภัยผลที่กระสิทธิ์คองเพิ่นเคลื่อนทับขึ้นไปไประจำยุนครเสียงทองการทอนโหมแผ่นดินเมืองลาวูหานเข้าเป็นอาณจาจักรลานสร้างที่มีความเป็นเอกภาพนี้มีความหม่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญยัาง ล่วงลายโดยสเปพแมนมันได้เป็นคิดไม้แห่งการกำเนิดซาตว์ลาวที่มีความเป็นเอกลาชเอกภาพที่เป็นปึกแผนแน่นหน้าคัดทำอิดคองสนซาตว์ลาว การก่อตั้งอาณาจักรลานสร้างเอกภาพนี้ไในเป็นพื้นท่านาเพื่แก่การก่อสร้างเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมในระย,ยะโตมาและข่าย,ย่ายตัวุ่งเหืองในศะตวรรษที่17ผ่านไปนั้นท่านได้หับฝังอาณาจักรลานสร้างในศะตวรรษที่14 ข้อคอบจาข้อมูลจากสถาบันค้นคว้าวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาในะคลิปต่อต่อไปพวกเขาจะมานำเสนอความรู้และข้อมูลดีๆสู่ทานฟังอีกว่างว่าทานจิตจะติดตามหับฟังนำกันเนาะข้อคอบจาทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สซ้ำต่อดเด้อทานจึงจะได้หรับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี